สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานสจ.นฤมลโคตรสาขาพามาที่แม่น้ำปัตตานี มาดูบรรยากาศ ตอนค่ำๆนะครับขณะนี้เวลา 19 นาฬิกาครับท่านผู้ชมครับแต่ยังพอจะมีแสงสว่างให้เราถ่ายทำได้อยู่นิดนึงนะครับ ที่เห็นก็คือเรือประมง กำลังจะเข้าท่าเทียบเรือ ริมฝั่งแม่น้ำปัตตานีนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นเรือประมงขนาดกลางนะครับ ไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับ สามารถที่จะเดินเครื่องเดินใบพัด แล่นไปมาในน้ำแม่น้ำปัตตานีได้เองนะครับซึ่งปกติแล้ว ถ้าขนาดใหญ่นั้นจะไม่สามารถ เดินใบพัดเองได้นะครับ เพราะว่า เสี่ยงต่อการที่จะใบพัดนั้นจะ ถูก ของแข็งใต้น้ำทำให้ใบพัดเสียหายนะครับ เพราะใบพัด ทำจาก ทองเหลืองราคาแพงมากนะครับ จะไม่คุ้มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรือประมงลำโตๆลำใหญ่ๆนี่จะไม่เดินใบพัดเองในแม่น้ำปัตตานีนะครับ เพราะว่าจะถูก ของแข็งเสียหายได้นะครับ ราคาเป็นแสนนะครับ ใบพัดเพราะทำด้วยทองเหลืองนะท่านผู้ชมครับ ครับระหว่างนี้ก็ดูบรรยากาศแม่น้ำปัตตานีไปเรื่อยๆนะครับ ดูซิว่าจะมีเรืออะไรไปบ้างนะครับ ที่เห็นลำลอยลำอยู่กลางแม่น้ำตอนนี้ก็คือ เรือหางยาว ซึ่งเป็นเรือโดยสาร ประจำแม่น้ำปัตตานีนะครับท่านผู้ชมครับ และที่เห็นในแม่น้ำปัตตานี ที่มีไฟจ้าๆมานะครับ นั่นก็คือ เรือลากจูงนะครับ กำลังลากจูงเรือประมงขนาดใหญ่ กลับจากทะเลอ่าวไทยนะครับท่านผู้ชมครับ อย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วครับว่าถ้าเรือประมงขนาดใหญ่นั้น จะไม่ เดินใบพัด เข้ามาเองนะครับ เพราะว่ามันกินน้ำลึกใบพัดนั้นจะ ถึงดินหรือเกือบถึงดินเลยนะครับ ถ้าเดินเรือใบพัดไปถูกของแข็ง เสียหายพังนี่ไม่คุ้มเลยนะครับท่านผู้ชมครับ จึงใช้เรือลากจูงเนี่ยหรือเรือโยงเนี่ยลากเข้ามาครับ ลากเข้าลากออกครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ดูด้วยสายตาแล้วนะครับ เรือประมงลำนี้นี่ต้องได้ปลาเยอะมากนะครับ เพราะหัวนี่จะจมลงไปนะครับ หัวนี่จมๆด้านหน้านะครับ หัวไม่เชิดนะครับ ปกติมันจะเชิดแบบนี้นะครับ นี่เชิดนะครับ จอดอยู่จะเชิดแบบนี้ถ้า น้ำหนักเบานะครับ แต่ลำนี้นะครับ หัวนี่ต่ำเลยแสดงว่าปลาได้เต็มเลยนะครับ ชาวเรือก็ดีอกดีใจครับท่านผู้ชมครับ นั่งยิ้มดีใจเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ขึ้นฝั่งเนี่ยรับเงินรับทอง จัดเต็มนะครับ ครอบครัวมีสุข ครับ โอ้ลำนี้นี่ปลาไม่น้อยนะครับสังเกตหัวนี่ต่ำเลยนะครับท่านผู้ชมครับ มุ่งหน้าเข้าสู่ท่าเรือ ประมงท่าเทียบเรือสะพานปลานะครับ เอาปลาขึ้นขายนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ บรรยากาศค่ำคืนของแม่น้ำปัตตานีนะครับก็ยังคงมีเรือประมง กลับจากหาปลาอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ครับกำลังจะรับสายตาเราไปก่อนนะครับดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับ ดูบรรยากาศแม่น้ำปัตตานีอีกรอบนะครับ ดูฝั่งทางด้านไป ทะเลอ่าวไทยนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับ ที่เห็นนี่ก็คือที่จอดอยู่ท่าเทียบเรือนะครับหลังจากเอาปลาไปขายเรียบร้อยแล้วก็จะ จอดซ่อม บำรุงรักษาเครื่องยนต์บ้าง ซ่อมอวนบ้างรอออกหาปลาในเที่ยวต่อไปครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ครับ อ๋อเดี๋ยวดูบรรยากาศนิดนึงครับพอดีผมเห็น คนเรือนะครับบนเรือเนี่ยกวักมือเรียก รถเรือ โดยสารมารับนะครับ นี่แหละครับคืออาชีพอีกอาชีพหนึ่งก็คือ เรือ หางยาวรับจ้างนะครับ ก็จะขับไปเรื่อยๆหาปลาไปเรื่อยๆนะหาคนไปเรื่อยๆนะครับ คนอยู่บนเรือ ซึ่งคนงานบนเรือเนี่ยก็จะนอนบนเรือเลยนะครับ จะไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะกวักมือเรียก เรือรับจ้างนี้นะครับให้ไปส่งที่นั่นที่นี่ ตกลงราคากันเองนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือวิถีชีวิตชาวเรือ ประมง และก็ชาว เรือรับจ้าง แม่น้ำปัตตานีครับ นี่ครับ กำลังจะลงจากเรือใหญ่ ลงเรือรับจ้างแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นะฮะสองคนนะครับ ก็ไม่ทราบว่าไปไหนนะครับเขาตกลงกันเอง เรื่องราคานะครับเดี๋ยว ไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม นี่ครับเรือรับจ้างคันนี้เปล่าครับก็จะขับไปเรื่อยนะครับเพื่อจะ รอให้ผู้โดยสาร กวักมือเรียกนะครับ ลำนี้ไม่มีผู้โดยสารครับ